สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำกุ้งคั่วเกลือนะคะ ตามมาดูส่วนผสมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีกุ้งนะคะที่เราทอดไว้แล้วนะคะ
วันนี้เราจะพาทำเมนู
ชุบแป้งทอดกรอบทอดให้เหลืองนะคะ มีพริกต้นหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ ที่เราตำไว้นะคะ เราจะไม่สับค่ะ น้ำมัน olive oil นะคะในวันนี้ที่เราจะใช้ตามด้วยกระเทียมเลยค่ะ ผัดให้หอม เคล็ดลับของเราคือเนยนะคะ เราใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมเค็มมันนะคะ อร่อยมากค่ะ สูตรนี้รับรองทำใครก็ติดใจนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำตามกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ผัดให้เหลืองไปกับหอมออกกับกระเทียมเลยนะคะ คั่วเนยให้เหลือง หอม โอเค แล้วเราตามด้วยเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอเขาเหลืองได้ที่เมื่อไหร่นะคะ เราก็จะลง โอเค เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เราจะมาลงพริกกับต้นหอมเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมซอสนะคะ โอเค เติมซีอิ๊วขาวเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ ตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตามด้วยเลย เกลือครึ่งช้อนชา และตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้เลยนะคะ กุ้งคั่วเกลือเราไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดจนกว่าเขาจะเข้าเนื้อปุ๊บ เดี๋ยวเราจะนำกุ้งนะคะ มาผัดกับเครื่องที่เราเตรียมไว้แล้ว โอเค เริ่มหอมแล้วใส่กุ้งเลยค่ะ กุ้งที่เราทอดไว้นำมาผัดใส่เลยนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือเติมน้ำนะคะ เพื่อให้มีความจุยซี่นะคะ ซอสที่เราผัดไว้ให้มันเข้าเนื้อกุ้งนะคะ สูตรนี้นะคะ รับรองอร่อยมาก รับประกันค่ะ เราจะไม่ให้กุ้งเขาแห้งเกินนะคะ มีน้ำนิดหน่อยขลุกขลิกนะคะ โอเค รสดีนิดนึง เพื่อตัดรสนะคะ เพิ่มความอร่อยให้เขาค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เคล็ดลับนะคะ ความอร่อยเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูกุ้งคั่วเกลือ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 ในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าดูรับชมเราจนจบคลิปนะคะ ฝากติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเราด้วยนะคะ และติดตามเป็นกำลังใจให้กันไปยาวๆเลยนะคะ ถ้าเรามีอาหารและเมนูเด็ดอะไรเราจะมาทำลงและให้เพื่อนๆอร่อยไปด้วยกันกับครอบครัวเราเลยนะคะ มีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรเราจะรีบมาลงเลยนะคะ กับเมนูวันนี้นะคะ กุ้งคั่วเกลือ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  แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ